โอเค งั้นเรามาดูกันว่าบ้านหลังแรกนะคะในเขตเนี่ย เป็นยังไง เป็นบ้านที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเป็นหลังแรกเลยที่เขาเริ่มสร้างเป็นลักษณะนี้สไตล์นี้นะคะ มีอายุประมาณ How old is this house, babe?
Maybe 180 years.
ประมาณ 180 ปีได้อะปีเตอร์บอกเกือบ 200 ปีนะคะ เรามาดูกัน
How are you guys this afternoon?
Hi, good, thanks.
Hi.
How are you?
Not too bad for a Wednesday afternoon.
It's pretty quiet at the moment for you.
Yeah, I've only come down from lunch, so
<laughs> บอกว่าวันนี้เงียบหน่อย
that's not too bad for a Wednesday.
แต่ว่า นะคะเขาจะอนุรักษ์ไว้นะ เขาจะไม่ให้ทำลายนะเกือบ 200 ปีเนาะโอ้ Be careful.
Very nice.
Nice. อ๋อตรงนั้นก็จะมีฟาร์มนะคะ ฟาร์มก็ทำฟาร์มกันนะที่นี่ เป็นพันๆไร่เลย ทั้งองุ่นทั้งกะหล่ำปลีทั้งผัก โอ้เยอะแยะใช่
Bike from long time ago,
โอ้ย มาดูมอเตอร์มาดูจักรยานกัน
the children.
นะ โอ้ นี่ What say? Please don't touch
Wait.
this bike เขาบอกว่าอย่าจับนะ
<laughs>
แต่ปีเตอร์จับไปแล้ว
That's all. That's all.
เพราะเขาอนุรักษ์มากไม้ก็จะเป็นไม้ คือไม้จริงๆอะเนาะ ไม้เมื่อก่อนจะไม่มีการแบบว่าลงแล็กลงสแลกลงอะไรหรือว่าทำหน้าไม้ให้มันเรียบสวยเนาะแล้วก็แต่เขาเก่งนะเขาสามารถตัดไม้ได้จากเลื่อยมือนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยจักรยานสมัยก่อนคันที่สองบอกว่า don't touch แต่ว่ามีใยแมงมุมเล็กน้อยนะคะ Spiders web web
I think this area have many vegetables and
อื ม
many vegetable and
ใช่
factory pick and put in here and send to supermarket.
มา ปีเตอร์บอกว่านี่ฟาร์มเนี่ยเขา จะเก็บจากฟาร์มนี้นะคะ
And many
เนี่ยเก็บผลผลิตจากเนี่ยพวกกะลงกะหล่ำแล้วเข้าไปสู่โรงงานนั้น แล้วก็แปลเหมือนกับทำให้สวยงามแล้วก็แพ็กเกจที่นั่นแล้วก็ส่งตามอันนี้เลย ตาม
Need Thai people to come and pick vegetable.
ปีเตอร์บอกว่าต้องการคนไทยมาแล้วก็มาทำฟาร์มนะคะ แต่ว่ามันไม่มีวีซ่า We do not have visa for a farm
Can get farm can get farm can
special if sponsor, if they sponsor for you for
yes, yeah, farmer can sponsor people come and
okay ใช่บอกว่าจริงๆไม่มีวีซ่าไม่มีวีซ่าของฟาร์ม แต่ว่าถ้าเจ้าของเขาเนี่ยสปอนเซอร์ให้นะก็สามารถมาทำงานได้เนี่ยอากาศดีมากนะ Nice temperatures now. ดอกไม้ต้นไม้สวยค่ะที่นี่ สวยมากๆ ชอบต้นไม้ดอกไม้ของที่นี่นะมีหลายพันธุ์มากเลยนะ สวยจริงๆนะ ก็ที่นี่เขาผลิตเบียร์ผลิตไวน์ผลิตโอ้หลายสิ่งหลายอย่างนะโอเค
You have underneath, can go underneath.
อันนี้จะเป็นบันไดลงไปชั้นล่างนะคะชั้นใต้ดินโอเค
Oh, there's two.
อากาศดีอากาศเขาดีจริงๆ โอ้อันนี้ก็จะเป็น น่าจะใส่ของเลื่อนเขาเรียกอะไรฮะบ้านเราเรียกอะไรฮะ เหมือนขนของอะ Before entering can make
Okay. Yeah.
โอเคงั้นก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆ โอ้นี่ของเก่ามากเลยนะเก็บของเก่าเอา ไว้
It's place to keep food.
นี่คือเป็นห้องที่เขาเก็บอาหารเก็บอะไรคือแต่เย็นดีอะเย็นอะข้างในเขาเย็นมาก
Cool. Cool.
ของเก่าๆนะเป็นของเก่าของอะไรที่เขาเก็บไว้
Also keep cooking and things here for cooking.
ตรงนี้เป็นพวกเตาพวกอะไรของเก่าๆเมื่อก่อน เป็นผ้าสิ่งเก่าๆเขาก็จะ เก็บไว้ให้เราดู
Maybe cooking as well.
นะ พื้นเขาก็ดูดิ นะ ห้องแต่ละห้องนะฮะ มีเตียง เมื่อก่อนมีกระจกอะไรเงี้ยเราไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่
So many bedroom.
อือฮึ yes ทางนี้ก็มีพวกตู้ยาตู้อะไร
Interesting for this bed.
ใช่
See how
น่า สนใจมาก
check here? From here
ดูฝ้าเพดาน
can see,
เขาทำห้องแบบว่าเหมือนเป็นนี่เป็น center
because when they come here, still many, many Aboriginal people
อ๋อ
and many Aboriginal still attack
อ๋อ
farmer. So need to see
อ๋อ around come from where come from where okay
and see up every, yeah. That's why I have room like this. Can look this way, can look this way, this way.
บอกว่า เขาทำห้องแบบนี้ก็บอกว่ามันสามารถมองเห็นได้รอบบ้านเลยว่าใครเข้ามาหาหรือจะมาทำร้ายหรือจะ อะไรอย่างเงี้ย
They still have problem. They still come and have fight and
โอเคโอ้นี่ is from look like China from China these are pictures นี่เหมือนจากจีนนะฮะพวกเนี้ยเขาเก็บเขาอะไรสะสมเข้ามา
yes, yep. This China. Expensive pan.
แพงแพง อืม ห้องแต่ละห้อง โอ้ มีไอ้เครื่องเย็บจักรของซิงเกอร์ด้วยนะ <laughs> นี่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 ยี่ห้อซิงเกอร์นะ
Floorboards can be removed so I can put the children in the cellar during the attack.
อืม
The floorboards in the reception room can also be removed.
อืม วิถีชีวิตของเขาเมื่อก่อนน่าสนใจเนาะ นี่ ที่ for a pee for pee
I think not comfortable. ใช่ใช่ night time just put it in.
อ๋อ นั่นก็ เป็นกระโถนไปเยี่ยวอะเนาะอ๋อนี่
Of course, this for make sewing.
อืม นี่จะเป็นผ้าเก่าๆของเขา ชุดคลุมเวลาหนาวอะไรอย่างเงี้ย
This for washing.
สำหรับล้างหน้า กระจก mirror อืม มีกระจก
Yeah, toilet.
This is for
Maybe for children.
fix a clothes Singer brand. Wow.
Yeah, this for
เนี่ย
this not so old, but for make clothes and stitch, stitch.
Singer brand from Japan.
Not sure, babe.
Singer really. โอ้เหมือนผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนะนะฮะโอเค อืมเนี่ยชุดของเขา
Older girl's bedroom.
Oh, the scale bedroom ห้อง
Soil surrounding the homestead is wonderful to grow anything in, and I planted a beautiful garden, including the elm trees I bought from Gunning to provide shade over the summer months.
อืม อือฮึ
This one for small children.
I do hope they are still there to give shade today, because that would make them the oldest in Victoria.
อื ม ห้องนั้นสำหรับเด็กมีม้า มีอะไรอย่างเงี้ย อืม
This one for small children, have small cot, small bed.
อื ม อืม มีรูปด้วย have picture so
Yeah, go have a look close.
just worry this one นะ
No, it's okay. It's okay.
โอ้โหเขาทำอันนี้กั้นประตูไว้ เหมือนเตารีด
1848 was a sad year for me.
อุ๊ย นี่ วืด
My beloved daughter Isabella and our governess both drowned in the nearby lagoon.
อื ม นี่ ดู สิคะ
I wanted to keep them near me, so they are both buried in an old
Two for toilet, two for toilet.
อ๋อนี่
gravesite here on the farm.
for
But grief took its toll on me,
สำหรับ จะอึจะเยี่ยวจะอะไรก็มี
and I developed chronic bronchitis.
สำหรับเด็กเล็กๆนะ ดูมี รูปด้วย
Times were changing in country Victoria, and after the discovery of gold in Victoria in 1857, the licenses for the
This house for this place
Big family.
runs in the northeast of Victoria were being rescinded.
this the first house of
The district was carved up into spare farm titles of
First, maybe one of first house in this whole big area. I mean,
for Victoria or
640 acres,
not for Victoria, babe.
for just for this
Like for
place?
So in 1858,
area.
Okay, just like a Cobram
I was only able to keep the title.
from
Yeah, Cobram, Yarrawonga,
Yarrawonga right here. Okay.
yeah.
ก็คือมันจะ
That year,
เป็นบ้าน
my oldest son Andrew died of a
แบบ หลังสองหลังแรกอะนะของ
very
เขตเนี้ยเขาจะมีเขตคอบรัมแล้วก็เขตยาราวังกา
This room for woman take care of children.
อ๋อ
Because have money, pay for someone, take care of children.
โอเค
She live here. She teach children, take care.
ห้องนี้สำหรับห้องที่พีเตอร์บอกว่าเป็นผู้หญิงที่เขาดูแลเด็กๆที่นี่นะคะน่าจะมีฐานะพอสมควรนะคะบ้านหลังนี้ So I think they
To make fire in winter to keep warm. Make fire.
Oh, okay. So they have, I think they have lots of money because they have the first house and I pay for someone take care children so okay. บ้านหลังนี้มีฐานะพอสมควรนะเจ้าของบ้านมีฐานะ So now government take over or private?
Private.
Ooh.
But keep cannot not allowed to
Knocking down.
knock down because history here, this culture, so cannot.
Okay.
If you buy, have to take care of house.
โอเค ก็คือบ้านหลังนี้เขาห้ามทำลายหรือห้ามสร้างใหม่ห้ามนะเพราะว่ารัฐบาลเขาไม่อนุญาตให้คุณรื้อแล้วก็สร้างใหม่นะคะเขาจะอนุรักษ์แต่ว่าก็ยังเป็นส่วนที่เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะคะนี่ไงเจ้าของร้านนี่มีตังค์พอสมควรนะเป็นคนที่มีเงินแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นหลังแรกนะของแรกๆเลยอะของพื้นที่นี้แล้วก็อ๋อมีเด็กมีอะไรก็จ้างคนดูแลอะไรเงี้ยนะโอเค This room อ่ะเข้ามาดูอีก ที
This mother's room. This mother's room.
นี่ for สำหรับ
Can see dress she wear.
โอ้ long time เสื้อผ้าที่เธอเคยสวมใส่นะคะอันนี้เป็นห้องของก็เหมือนครอบครัวก็เป็นห้องของแม่ของลูกสาวของเด็กของลูกคนเด็กเล็กนะฮะ Her dress. Oh, she have very tall แบบ she's tall.
Maybe.
เธอสูงมากเลยนะดูจากชุดเนี่ยโอ้
But life very difficult back then. Nothing. Have to provide everything. Cannot go buy anything.
Look, have newspaper. มีเรื่องราว a story of Shinjing ด้วยนะ มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นเนาะหลายชั่วอายุคนน่า
Someone, I think, like someone tried to rob them. Someone tried to rob them, like we call bushranger, but you call robber, gangster, come and try to take, and people here fight them, and they have to
เป็นเรื่องราวที่ เขาต่อสู้เนี่ยเพื่อปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง
not give.
ปกป้องสถานที่ของตัวเอง Careful back.
Oh, maybe wash clothes in here, but
น่าจะเป็นถังซักผ้า แล้วก็ bathroom should be bathroom inside.
Not allowed. Not allowed in it. Maybe. Maybe.
น่าจะเป็นห้องอาบน้ำข้างในนะก็มีที่กั้น This was called what's it say?
Scullery.
Discovery is small room. There's a food was brought.
Meals were served just supplies and washing
Okay.
supply
ไป
pots and things.
จะไม่ค่อยมีหลายคนที่เข้ามาเนาะ
Meat. Okay, so keep meat, mostly for meat in here. Can feel like have wall, keep cool. So meat. Can hang meat from here, like
แขวนพวกเนื้อวัวเนื้อสัตว์เนื้ออะไรต่างๆนะมีด
maybe put salt
โอเค
around it.
แล้วก็ใส่เกลือหมักเกลืออะไรเงี้ย ห้องนี้จะเย็น Feel cool this room.
Yeah, that's why. Good for keep meat. Yes,
Yeah, meat store room.
have hook for.
โอเค for hang. โอเค
Yeah.
เสร็จแล้ว โอเค walk out. <laughs>